สวัสดี มาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ฉันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ได้ทำอะไรแปลกสักนิดสาบานได้โอ้ไงแฟนของชาลีใช่เธอมาทำอะไรเหรอเชิญเลยเชิญเลยขอฉันเอาพวก
ว้าวท่านใช้เวลาได้เป็นประโยชน์สุดๆเลยนะคะ
อ๋อเรียกว่าป้าป๋าสิเดี๋ยวไม่อยากเรียกฉันลูเดี๋ยวเธอมาทำอะไรนะ
คือท่านเป็นราชาแห่งนรกใช่ไหมคะ
ล่าสุดก็ใช่ไหมเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าท่านรู้เรื่องวอกซ์มากแค่ไหน
อ๋อไอหัวทีวีน่ะเหรอใช่เห็นเขาทุกทีเลยหมอนั่นชอบพูดไปเรื่อยเปื่อยอะเนอะ
นี่ท่านได้ฟังที่เขาพูดบ้างไหม
ไม่
คือเขาทำตัวแย่สุดขีดกับชาลีและโรงแรมนี้มาหลายสัปดาห์และมันทำให้ชาลีแทบคลั่งและฉัน
เอานี่เดี๋ยวแป๊บนึงทำอะไรนะ
ใช่งั้นก็แบบถ้าสามารถที่จะไปหาเขาแล้วก็ไม่รู้สิอัดเขาสักป้าบได้ไหม
โทษทีโอ้วานัสเตเชียฉันจะเล่าความลับเล็กๆให้ฟังฉันอัดเขาไม่ได้หรอกไม่อะมันเป็นเหมือนกฎของนรกเนี่ยก็นะมันไม่ใช่สถานที่แต่ว่ามันเป็นการลงโทษกรณีฉันก็คือฉันติดอยู่ที่นี่กับเหล่าคนบาปพวกนี้ฆ่าไม่ได้ทำอะไรกับพวกเขาไม่ได้เลยและทำได้แค่ไม่สนใจพวกนั้นมันน่าขยะแขยงสุดๆแล้วก็ไม่มีสักคนที่มีรสนิยมละครเพลงที่ดี
แต่วอกซ์ไม่รู้นี่นาแล้วถ้าท่านไปข่มขู่เขาล่ะไปขู่ให้กลัวเพราะท่านนรกเนี่ยท่านก็ใหญ่พอตัว
ไม่รู้สิ
ฉันจะไปถามอลาสเตอร์ก็ได้แต่ ก็นะเขาไม่ว่างอ่ะงั้น
เอาไม่เดี๋ยวก่อนโอเคฉันจัดการปัญหาทั้งหลายได้ดีกว่าไอ้ลำโพงแดงเสียงดังซื่อบื้อนั่นตั้งหลายเท่าเลยละโอเคถ้าลูกสาวตัวน้อยของฉันโดนรังแกโดยเจ้าวอสนั่นงั้น <laughs> ก็ได้เวลาป้าป๋าอัดตูดแล้ว
ไม่อย่าพูดแบบนั้นสิแต่ก็ดี